ด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันหนุมาน สวัสดีครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู rare item ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อยันต์นะครับ ปกติเราจะเห็นกันแต่ผ้ายันต์เนาะนี่นะครับ ชื่อว่ารุ่นกูให้มึงรวยพัดเงินพัดทองนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รุ่นนี้วัดจัดสร้างนะครับ มาดูตัวเสื้อยันต์กันนะครับ เสื้อยันต์นะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ ตัวเสื้อยันต์นะครับ ก็จะเป็นผ้าดิบนะครับ ดูเข้มขลังมากนะครับ เสื้อยันต์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้ให้ทหารออกรบนะครับ เพื่อป้องกันภัยอันตราย แล้วก็เสริมอำนาจตบะบารมีนะครับ ให้ชนะศัตรูนะครับ นี่ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ใส่กรอบแล้วแขวนไว้ที่บ้านนะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันหนุมานขาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ แล้วก็เป็นยันเกาะเพชรนะครับ แล้วก็มียันอักขระล้อมรอบอีกมากมายนะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นผ้าผูกนะครับ ให้สามารถใส่ได้จริงๆนะครับผม อืมต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็น rare item จริงๆนะครับ ที่วัดก็หมดนานแล้วนะครับ ใครสนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันอยู่นิดหน่อยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ